สวัสดีครับคุณต้อมแล้วน้องเอ่อพี่น้องของคุณต้อมนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือวันเนี้ยมาสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้มาแสดงความยินดีกับคุณต้อมได้ขึ้นบ้านใหม่นะวันนี้เลิกดี นี่เนี่ยคุณต้อมอยู่มาเอ่อเกือบครบปีแล้วครับอ่าก็เลยมาแสดงความยินดีแล้วก็อยากมาเอ่อสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างอยู่ที่บ้านแสนรักที่รามอินทราเนี่ยจะครบปีแล้วเป็นยังไงบ้างมีความรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ เริ่มต้นด้วยพี่ใหญ่ก่อนนะคะ
ครับ
ก็ตั้งแต่มาอยู่ก็รู้สึกว่าบรรยากาศดีค่ะ ชอบ ชอบความร่มรื่น ความเย็น ความเงียบ
ใช
ประมาณนี้ค่ะ
่
ผู้คนไม่พลุกพล่านค่ะ แล้วก็ไม่ว่าจะออกไปทางไหนก็สะดวกค่ะ จะค่อนข้างชอบ
ก็เงียบสงบดูไม่
ใช่
ใช่
วุ่นวาย
ใช่ค่ะ
ใช
แล้ว
่
แต่
สะดวกไหมครับ ออกไปทาง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ก็ได้
สะดวกค่ะ เพราะว่ามันจะมีทางเข้าออก
คูบอน
สอง ทาง ส่วนใหญ่จะออกทาง ยี่สิบห้า
ครับ
ประมาณนี้ค่ะเพราะว่า
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด รถอาจจะแบบเยอะนิดหนึ่งประมาณนั้น
ใช่แต่ว่าซอยยี่สิบเจ็ดอะค่ะก็คือเวลาออกเนี้ยคือเรากลับบ้านที่ต่างจังหวัดเนี้ยค่ะก็คือจะง่ายเร็วมาก
อืม ครับ อือฮึ
ใช่ก็คือจะสะดวกจริงๆใช่
ออกต่างจังหวัดคือ
ก็คือเรากลับฉะเชิงเทราใช่ค่ะกลับฉะเชิงเทรา
ฉะเชิงเทรา อ๋อเป็น เป็นคุณต้อมกับน้องๆเป็นคนฉะเชิงเทราก็ผ่าน่เส้นนั้นอยู่แล้ว
ใช ใช่ใช่ค่ะ
จากมาก็สุวินทวงศ์มาถึงรามอินทราเข้านี่เลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ก็ค่อนข้างใกล้แล้วก็สะดวกจริงๆ
อืม
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ถ้าเดินทางจริง ๆ ก็ไม่ถึงชั่วโมงเนาะไป
ใช่ไม่ถึงชั่วโมง
คุณต้อมก็ชอบที่นี่เพราะว่าการคมนาคมสะดวก
ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็อย่างคือบรรยากาศดีจริงๆค่ะก็คือเหมือนแบบบางวันตื่นมานี่เหมือนต่างจังหวัดเลยนะคะ
อืม ยังไงบ้างครับ
ก็คือแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรร่มรื่นเย็น <chuckles> อากาศดีอะค่ะก็คือแบบไม่ร้อนไม่อบอ้าวไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยตื่นมาก็คือแบบเย็นสดชื่นทุกวันแทบทุกวัน
อือฮึ แล้วเราคิดยังไงบ้างคือบ้านแบบเราไม่ได้อยู่ในโครงการแบบถามด้านนี้บ้างเดี๋ยวไม่ได้ตอบเราไม่ได้อยู่ในโครงการเราเราอยู่นอกโครงการเนาะเราไม่อ่ะข้อดีคือไม่มีค่าใช้จ่าย
ไม่มีค่าส่วนกลาง
อาจจะ
อ่ายังไงบ้างครับแล้วข้อดีมันเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงบ้างเจออะไรบ้างหรือยัง
กลางค่ะ
ก็
<laughs> ค่ะ ก็อย่าง ก็อย่างที่คุณโก้บอกค่ะว่า
<laughs> ครับ
ข้อดีคือไม่มีค่าส่วนกลางแล้วก็ไม่วุ่นวาย
ครับ ครับ
อันนี้คือความชอบที่แบบว่าไม่ต้องมา เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเกิดในหมู่บ้านเราก็จะทำตัวอีกแบบหนึ่งถูกไหมคะ
ครับ ครับ
แต่แบบพอเวลาที่เรามาซื้ออย่างเงี้ย มัน มันเป็นแบบบ้านเดี่ยวที่เราไม่ต้องแบบ
ครับ
ไม่ต้อง ไม่ต้องรู้สึกว่าจะทำอะไรแล้วให้คนอื่นเดือดร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราจะค่อนข้างเป็นอิสระมากกว่าที่จะอยู่ในหมู่บ้านน่ะค่ะประมาณนั้น
ครับ
อืม
อืม
ค่ะ
โอเคแล้วเอ่อรถไฟฟ้าใกล้ได้ใช้บ้างยังครับยังไม่ได้เปิดโอกาสได้ใช้ใช่ไหม
ยัง ตอนนี้เขาเหมือนทดสอบวิ่งอยู่
อืม
ยัง ยังค่ะ
อืมโอเค
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ชอบมาที่เนี่ย
ครับ
ก็คืออยู่ใกล้โรงเรียนหลานค่ะ
อาแถวไหนครับ
เราก็จะแบบ อยู่ตรง เอ่อ
นวลจันทร์
นวลจันทร์ใช่ค่ะ
นวลจันทร์อืมสะดวกการการรับส่ง
ก็ประมาณ แปดกิโลประมาณนั้น ใช่ค่ะ ไปกลับสะดวก
แล้ว อาหารการกินเป็นยังไงบ้างแถวนี้
โอ้
ก็หากินง่ายอยู่นะคะเพราะว่า
ง่าย
ออกจากซอยเนี่ยแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปอย่างเงี้ยก็คือใช่ก็คือของกินเยอะมากอะค่ะคือยาวไปเลยอะ
ไปคูบอนยี่สิบเจ็ด ตลาด อืม ครับ
ใช่ก็คือค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเรื่องของกินก็ไม่ได้ลำบาก
โอเค ครับแล้ว
ใช่ค่ะ
กับรูปแบบบ้านสไตล์มินิมอลเป็นยังไงบ้างครับดีไซน์นี้
<laughs>
ชอบค่ะ
modern modern minimal ชอบ
ใช่อะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณนุ่นแต่งบ้านก็คือจะสไตล์มินิมอลทุกอย่างอะไรทุกอย่างก็มินิมอล
คุณต้อมชอบตั้งแต่ตอนซื้อเลยใช่ไหมมาดูครั้งแรก
ชอบใช่ค่ะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาดูเนี่ยคือนั่งรอเลยเพราะว่าแบบคุณออยโทรมาบอกว่าเอ้ยแบบเดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอแป๊บนึงนะอะไรเงี้ยยังไม่มีคนเข้าไปไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเดินดูก็เดินขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยแล้วแบบก็นั่งรอเออบรรยากาศดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะลมแบบโกรกทั้งวัน
ครับ ครับ นี่ต้นไม้ก็สวยนะครับ
ก็เลยรอ ใช่ใช่ค่ะ
ต้นไม้
<chuckles> ซื้อซื้อต้นไม้มาลงหลายอย่างค่ะ
เอา เอ่อโอเคเอ่ออยากจะฝากอะไรไว้ถึงเอ่อโครงการหน้าอยู่ที่มีนบุรีเส้นสุวินทวงศ์ครับอยากสุด
ค่ะ
ฝากอะไรไว้ถึงแบบลูกบ้านหรือว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจจะมาอยู่กับบ้านแสนรักอยู่กับทางนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะอย่างแรกก็ต้องดูอ่าคนซื้อก็ต้องดูก่อนถูกไหมคะว่าตัวเองอะชอบบ้านหลังนั้นจริงๆใช่ไหมเข้าไปแล้วรู้สึกแบบ
ครับ
เย็นสบายรู้สึกแบบผ่อนคลายจริงๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดสมมุติว่าใช่อันนั้นมันก็จะเป็นที่ของเราแล้วแหละแต่ทีนี้ก็ต้องดูว่าถ้าเกิดโอเคทุกอย่างมันมันมัน
อืม อืม
โฟลว์ เอ่อคุณอยู่แล้วคุณคุณชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แนะนำแต่ถ้าเกิดเป็นของบ้านแสนรักของคุณโก้เองเนี่ยคือเราเรามั่นใจในส่วนของตัวโครงสร้างบ้านรูปแบบบ้าน แล้วก็การที่จะเหมือนช่วยดูแลอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแค่โทรบอกคุณโก้ก็จะเข้ามาดูให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะรวมถึงมีรับประกันบ้านว่าโอเคครบปีหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาดูให้อันนี้เราก็รู้สึกแบบว่าไว้ใจค่ะแล้วก็อุ่นใจใช่ใช่ค่ะ
อืมโอเคมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ฝากบ้าน บ้านแสนรักด้วยนะคะ
อืมก็เหมือนพี่ต้อม
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ค่ะ
ยังไม่ได้ยังไม่ได้พูดเท่าไหร่
คุณคุณนุ่น
คุณนุ่นครับคุณนุ่นแต่งบ้านเป็นยังไงบ้างคุณนุ่น
คุณนุ่นหน้ากล้องค่ะ
<laughs> คุณนุ่นเหงื่อออกเต็มเลยโอเคไม่เป็นไรครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยแล้วก็ขอบคุณคุณต้อมขอบคุณครอบครัวคุณต้อมมากครับขอให้อยู่ร่ำรวยความสุขมีความเจริญนะครับ
คุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีคร
ขอบคุณมากค่ะสวัสัดีค่ะ
บ โอเค